โอเคครับผมขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมนะ <coughs> ก็ทุกคนนะพี่เนมก็จะบอกกิจกรรมนะผมนะท่าเต้นนี้เลยนะครับผมที่พี่เนมไปเต้นบ่อยๆนะแบบทุกคนไม่มีกันนั่นแหละก็รู้อยู่ว่าทุกคนไม่มีแล้วก็จะบอกวิธีการรับนะครับผมว่าท่าเต้นฟรีๆอันเนี้ย เอามาจากไหนฟรีปะวะนั่นแหละเดี๋ยวพาไปดูนะครับผมว่า วิธีการรับท่าเต้นนี้มันรับยังไงนะครับผมก่อนอื่นเลยนะผมนะก็จะมา <coughs> พามาดูกิจกรรมก่อนนะครับผม ก็คือกิจกรรมนี้เป็นชุดนะครับผมนะคล้ายๆอมวยครับผมนะมัดจุกนิดนึงวิธีการรับนะครับผมนะไม่ยากนะครับผมนะก็ นี่เลยฮะอยู่หน้าแรกของร้านค้าแล้วก็คลิกมาตรงนี้ครับผมป้ายนี้ฮะ คลิกเข้าไปครับผมนะแล้วก็กดสุ่มกล่องอันที่25 บาทเนี่ยเห็นไหมเอ้ย25 เพชรครับผม อันละ25 เพชรนะครับผมนะเราสุ่มแล้วก็จะมีสิทธิ์ได้ชุดพวกนี้นะครับแต่สำหรับใครนะครับผมนะที่ได้เป็น นี่ครับผมเป็นโทเค็นนะฮะเป็นเหรียญโทเค็นนะเป็นเหรียญนะถ้าเกิดเราได้เป็นเหรียญนะครับผมเอาไปทำอะไรก็สามารถเอามาแลกตรงนี้ได้นะครับผมแลกเปลี่ยนปั๊บนี่แล้วก็เข้ามา แล้วก็เอามาแลกพวกนี้ได้นะครับผมแต่พี่เนมก็มีหมดทุกชุดแล้วนะฮะยกเว้นพวกนี้นะ ก็พี่เนมมีชุดหลักๆแล้วก็คือชุดนี้นะครับผม ชุดไหนนะชุดนี้ฮะชุดนี้ครับผมชุดนี้ครับผมแล้วก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมนะผมนะหน้าแรกเลยของเรานี่ครับผมเป็นรับท่าใหม่ที่พี่เนมบอกนั่นเองก็คือเป็นท่าแรปเปอร์นะครับผมนะสายแรปสายฟรีฟรีวะเดี๋ยวพาไปดูเลยกันอะเข้าไปก็ฟรีนั่นแหละครับทุกคนเพียงเราเติมเพียงนะครับผมนะ299เพชรนะผมมารับไปเลยนะผมท่าเต้นสุดเฟี้ยวครับผมนะ เต้นโชว์เลยเต้นโชว์เลย ก็มารับฟรีนะผมท่านี้นะผมเพียง299เพชรเท่านั้นนะครับผมนะหมดเขตวันที่18ครับผมอย่าลืมไปเติมกันนะฮะ18 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับผมระยะเวลามันเพียงแค่3 วันนะครับผมนะ ไป เย็ดเค อย่างจ้าบอย่างเฟี้ยวเลยฮะโอ้โห ไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมก็อย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะครับผมกิจกรรมอยู่ที่หน้าร้านค้านะครับผมนะ นี่ ประมาณนี้ครับผมนะเราไปสู่ห้องร้องเพลงจีบสาวโดยใส่ชุดกอจิกันเลยดีกว่าไป โอเคผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน 5 6 2 1 4 3 4 1 4 3โอ้ย4 ฮัลโหลครับอ๋อไม่ได้เปิดไมค์ ฮัลโหลครับ ต้องใส่เพลงเศร้านะ แต่แล้วผิด
ก็ผิดจากความตั้งใจ
5662134 5904634 ฮัลโหลครับแพลวแพร021สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมเสียงเบาจังเลยครับ
ได้ยินไหมได้ยินไหม
โอเคครับได้ยินแล้วอันนี้อยู่คนเดียวเหรอครับ
ใช่ครับ
รู้จักกระปอมบ้างครับ
ไม่
โอ้โอ้ยรู้จักกระปอมเนี่ยนะชุดละชุดที่เราใส่เขาเรียกว่ากระปอมนะจำไว้จำไว้อย่าไปเรียกก๊อตจินะไม่ถูกต้อง เอ้ยเธอเคยแบบเลิกกับแฟนเก่าแล้วแบบแฟนเก่าไปเจอกับแฟนใหม่อะไรแบบเนี้ย
เคยครับ
เฮ้ย ต้องไงต่อดีวะ
หัวเราะขายเขาเออ
อ้าวก็เรามาขายขำไงเราเป็นคนแบบใจดีอะนะ เราเป็นคนที่แตกต่างจากฟรีไฟคนอื่นใช่ใช่เราแบบน่ารักตะมุตะมิคิจูเบเบเลยแหละ
อ๋อ น่ารัก
น่ารักแล้วรักไหมครับ
อ๋อ
โอ้คิมิโนโตะในโนชโน
虜になってしまえばきっとこの夏は充実する。
แล้วทำไมกูขำวะไอ้เหี้ย
เพื่อนเธอใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อแล้วเพื่อนไม่เปิดไมค์อ่ะ
ไม่รู้
ฮันแน่ แล้วเขาเขียนว่าฮันแน่วะ
แม่ไม่รู้
ไอ้ที่รักที่รักทำไมเขาเขียนว่าฮันแน่มา
เอ้ยไม่ใช่
เธอยังไม่บอกเรื่องของเราเหรอ
เนี่ยคบกันได้ประมาณ50 ปีแล้วอะเออแล้วก็เพิ่งเจอกัน
เออใช่ตอนเนี้ยใช่ใช่เราคบกันมา50 ปีแล้วทุย เป็นแฟนกันครับเพิ่งคบกันครับ
ไอ้เหี้ย
อะไรวะน่ะ ใครวะอะไรวะ ใครวะแพลวเหรอ ว้าวเลยเราไงเราจีบแพลวติดไงเราแบบร้องเพลงให้แพลวฟังแล้วแบบแพลวก็เลยชอบเราเลย
ตอนไหน
เอ้า เอ้า เอ้าอ่ะงั้นแพลวอยากฟังเพลงอะไรอ่ะ
แล้วแต่เลย
ตอนนั้นเราร้องเพลงให้แพลวฟังแพลวจำไม่ได้จริงเหรอ ฮะ
ไอ้เหี้ย
2,000 years later.
ตอนไหน
เอ้า โอ้นี่แหละท้อเลยอ่ะเราฟังเพลงอะไรอ่ะเผื่อเธอจำได้อ่ะฟังเพลงอะไร
แล้วแต่ครับ
อ่ะอ่ะโอเคตอนนั้นเราจีบแพลวเพลงนี้เว้ยตอนนั้นอ่ะเดี๋ยวเราลองให้ฟัง ธรรมดาที่ไหนผู้ชายเขาเนี่ย
โอเค
ดึกแล้วอย่าพึงกลับนะจำได้ป่ะจำได้ป่ะเพลงเนี้ยดึกแล้วอย่าพึงกลับ ไปนะเคยป่ะเฮ้ย ดึกแล้วอันตรายไหมเฮ้ย คือตอนนั้นเราลองจีบเราจีบไม่เราร้องเพราะจริงเลยจีบแพลวติดมาไง
อ่ะอ่ะอย่างนั้นก็ได้อ่ะเออ
เห็นไหมใช่ปะดึกแล้วอย่าเพิ่งกลับไป <coughs> ดึกแล้วอันตรายไหมในตอนนี้เอาจริงเอาเถอะดูดิไม่เป็นไรถึงแพลวจะขำเราแต่เราก็จีบแพลวติดอะแค่นั้นแหละ
โอเคโอเค
อ่ะเดี๋ยวเราจะร้องให้ฟังอีกรอบนึงป่ะเผื่อแพลวจำได้อะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเราดีกีตาร์ด้วยเราดีกีตาร์เป็นอยู่ เต้า <coughs> เต้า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  เต้าเต้า ดึกแล้วอย่าเพิ่งกลับ ไป ดึกแล้วอันตรายไหม ตอนนี้เอาจริงๆแค่ อยาก อยู่กับเธอตรงนี้ดึกแล้วอย่าเพิ่งกลับไป ดึกแล้วไม่ให้ไป ไหน ตอนนี้เอาจริงๆแค่ อยาก ให้แพลวอยู่กับฉัน
ไอ้ย่า
แพลวจำได้ยังครับ แพลวจำได้ยังที่เรา
เอ้ยทำไมกูต้องหลุดขำอ่ะไอ้เชี่ย
อะไรนะ
ทำไมต้องหลุดขำไม่รู้
ไม่ต้องหลุดคำหรอกเขาเรียกว่าหลุดเขิน
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้
เนี่ยเราจีบแพลวเพลงนี้แหละตอนนั้นน่ะ จีบติดนะจีบติดจริงด้วยใช่ป่ะแพลว
ครับผม
<laughs>
너 정말 이쁘다 이쁘다 이쁘다니까 왜 내 맘
อ่ะสมมติว่าถ้าเกิดร้องใหม่น่ะเมื่อกี้จีบติดปะ
2,000 years later.
อ้าวเงียบ <laughs>
ไม่รู้จะตอบยังไงเอา
เอาแบบมีใจให้เส้นนิดนะนิดนึงก็ได้อ่ะนิดนึง
ไอ้เชี่ย ไปหมด เอาไปหมดเลยก็ได้ไอ้เชี่ย
อุ้ย แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอ
หยุดน่ารักกับใคร
เอ้ย
อ้าน่ารักเกินไอ้เชี่ย
อุ้ย เอ้ยอยากได้ยินคำนี้ใกล้ๆหูยังเลย <laughs> สรุปแพลวแบบมี Facebook ปะ
มีครับ
คือเราคบกันมาตั้งนานเธอไม่ให้เฟซเราสักทีอ่ะเออดูดี
แล้วก็เธอไม่ให้เราไงเราคบแบบคบมาแบบ ตั้งแต่แบบชาติก่อนอะเธอยังไม่ให้เรา
อ่าเดี๋ยวเอา โอเคอ่ะ นี่เฟซเรานะ NICKNUDACY นะครับทุกคน นี่เฟซเรานะโอเคครับ
เซต
งั้นแพลวทักมาหาเรานะเดี๋ยวเราจะแบบค้างสายทุกวันเลย
อะค่ะ
ตกลงไหม เอาตกลงไหม
ครับ
เฮ้ยแต่อย่างงี้สิแพลวรักแพลวนะ
เหมือนกันครับ
อุ้ย ไปแล้วครับไม่ชาติหน้าเจอกันใหม่นะครับ
บ๊ายบายครับ
ครับ กอจิโอดกอจิโอดเกินไปละ ไป สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะวัยรุ่น
สวัสดีวัยรุ่นเกิดเป็นเสืออย่าลืมป่าที่จากมา
ชอบ เก็ต
วัยรุ่นอยู่โรงเรียนเหรอวัยรุ่น
วัยรุ่นไม่ได้ไปโรงเรียนนี้
โอ้วัยรุ่นออนไลน์
วัยรุ่นไปโรงเรียนพรุ่งนี้วัยรุ่นไปโรงเรียนวันจันทร์
อ๋อ yeah วัยรุ่น yo yo
โยโย่
yo yo what's up what's up
วัย รุ่นรับแอดทีวัยรุ่น
โอ้ยชอบ
show yo show show yo วัยรุ่นร้องเพลงให้ฟังหน่อยวัยรุ่น
เราไม่เป็นหรอกนี่
ร้องแบบเราเนี่ยเราอะ yo yo yeah เอา one two three แค่อยากให้เพลงของฉัน
วัยรุ่นวัยรุ่นรับแอดหน่อยวัยรุ่น
มันทำให้เธอสบายใจอยากให้เพลงของฉันให้อยากเห็นเธอไม่จากไปไหนโยโย่
วัยรุ่นรับแอดหน่อย
ไม่รับเราเพื่อนเต็มแล้ววัยรุ่น เราเพื่อนเต็มแล้ววัยรุ่น
ไม่จริงอะวัยรุ่น
วัยรุ่นเราเพื่อนเต็มแล้ววัยรุ่น
วัยรุ่นใจดาว
วัยรุ่นฟังเพลงอีกเปล่าวัยรุ่น
เฮ้ยอะไรกันวะ
โยแค่อยากให้เพลงของฉันมันทำให้เธอสบายใจโยโยโยซับ yeah โอ้ โย
เออ
วัยรุ่นออกไปซะ
ไอ้อย่าเพิ่ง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 เอา กูมัวแต่โยไง เตะเราทำ
ก็เธอพูดนะของเธอเธอพูดแบบ
เราขอโทษได้ไหมล่ะเตะเราออกทำไมอ่ะเราเศร้าเมื่อกี้เราแบบไม่มีเพื่อนคุยเราก็โดนเตะออกอ่ะ
โอ้โอไม่ร้องนะไม่ร้องไม่ต้องเศร้า
งั้นเราตั้งใจร้องให้เอาใหม่ออกไหม
เอา
<laughs> อย่าเตะเราออกนะ
เราไม่ ค่ะ ผ่านเด็กน้อย
งอแง
แค่อยากให้เพลงของฉัน มันทำให้เธอสบายใจ
อุ๊ย อุ๊ย
หลับตาลงสักครั้ง ก็จะเห็นฉันไม่จากไปไหน
อีละมุนว่า อุ๊ย
ปลดปล่อยความเหงาช้าช้าสูดลมหายใจที่มีค่า และจะรู้ว่าฉันนั้น
มึงเต้นเต้น
พร้อมยืนอยู่ข้างเธอ
อุ้ยคนดังใน TikTok
เจอได้ไงวะ
เธอเตะเราออกทำไมล่ะโย่ what's up guy
ใช่คนดังใน TikTok ปะนี่
ไม่ใช่เธอมาเตะเราออกเราจะเป็นคนดังได้ไงล่ะคนดังต้องไม่โดนเตะออกสิ
อุ้ย
อี
อุ้ยใช่คนนั้นตัวที่ว่าเขาใส่แมสอะ
ร้องใหม่อีกรอบหนึ่งอ่ะเผื่อฟังไม่ชัด แค่อยากให้เพลงของฉัน
อุ้ยพี่คนนี้ยังบอกว่าใช่เลย
มันทำให้เธอสบายใจ หลับตาลงสักครั้งก็จะเห็นฉันไม่จากไปไหนปลด
ไว้
อ่านวิดีโอไม่ได้อ่ะ
ปล่อยความเหงา ช้าช้าสูดลมหายใจที่มีค่า และจะรู้ว่าฉันนั้น พร้อมยืนอยู่ข้างเธอ
อะไรวะ
อะไรวะวัยรุ่นโดนเตะออกอ่ะวัยรุ่นโดนเตะออกอ่ะโยโย่
พี่ พี่คนดังใน TikTok
วัยรุ่นโดนเตะออกอ่ะดูดิ ไอ้ยอย่าเพิ่ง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 เอ้า
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
นี่ค่ะโทษ
ขอโทษใหม่เลย
ขอโทษค่ะ
โอเคครับ
君の虜になってしまえばきっと。
ใช่คนดัง
ไปแล้ว <laughs> เตะเราออกทำไมอ่ะเตะกอจีออกทำไมอ่ะเอ้าโยโย่วัยรุ่น